สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง คนนำโชค Channel เซียนหน่อยผ้ารวยนะคะ ค่ะ ทุกคนก็คือสิรอ เลขวิ่งเสี่ยใหญ่กันอยู่เนาะ เจ้าของตัวเลขวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะคะ วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวงวดวังหัน เข่าบนเข่าล่างค่ะพี่น้อง ป๊าดเลขเพิ่นบ่คือหมู่งวดวังหันเนาะค่ะ ไม่เหมือนใครเลย เซียนหน่อยก็ยังแปลกอยู่ดิแปลกใจอยู่อ้าว คือมาบ่คือหมู่เนาะบาดนี้ให้วิ่งเจ็ดตัวเดียวว่าซั่น ถ้าแม่นเชื่อเพิ่นก็แม่นรวยเนาะค่ะสำหรับผู้มักวิ่งมักแล่นเนาะ อันนี้ก็ เบิ่งแล้วก็ซื่อๆอยู่คือมันบ่มักเนาะค่ะบ่มักเลขเจ็ดบางหัน มักสี่มักหกมักหยังไปจังสั่นค่ะงวดบางหันเนาะ เบิ่งเพิ่นให้มาเสี้ยหน่อยลงคลิปไปก่อนมือเลขออกประมาณ มื้อหนึ่งหรือสองมื้อนี่ล่ะเนาะค่ะ สำหรับเลขเสี่ยใหญ่หมื่นล้านเนาะ เพิ่นได้เนาะค่ะเพิ่นได้ เอา สิบล้านนี่ สิบล้านนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะสิเป็นเงินเท่าใดเนาะคนรวยแล้วแห้งแต่รวยกว่าเก่าค่ะ รวยแล้วก็ยิ่งรวยยิ่งยิ่งขึ้นเลย สำหรับเฮาเว้าถึงคนมีตังค์นะคะ จังหมู่เฮานี่มันก็ตังบ่หลายมันได้มันก็ได้ซ้ำนั่นล่ะเนาะค่ะบ่ได้หลายดอกได้พอได้ซื้อบักพริก เขือเกลือปลาร้าในบ้านในเฮือนซื่อๆนะคะ คันมีเงินหลายปานนั้นหมู่เฮาก็บ่ได้เอามาลงทุนแบบนี้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เว้ากับพวกเพิ่นเป็นเสี่ยอาเสี่ยคนรวยแล้วมันเว้ายากดูดิเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับ ผู้ใดยังต้องการเกลือมงคลเนาะค่ะ เกลือมงคลยังมีอยู่เด้อค่ะมีอยู่ คันผู้ใดอยากได้ก็ได้มีอยู่น้อยๆพอได้อยู่เนาะค่ะแล้วก็ ตะกรุดเนาะตะกรุดเขาหลง สำหรับ ผู้ใด อยากมีโชคมีลาภเนาะบ่ว่าจะเป็นเกลือก็มีโชคมีลาภคือกันเนาะ บางคนพ่อแม่ อ่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่น สั่งไปแล้วของบ่ทันได้ได้แต่ว่าก็มีโชค ลัดแล้วนะคะ อ่าเพิ่นชื่อว่าคุณแม่หยังบุเพิ่นโทรมาโอ้ยเสียหน่อย เลขออกแล้วของค่อยมาฮอดแต่ปานนั้นก็ยังได้อยู่ว่าซั่น ได้ฮอดสามโตสองโต บนล่างพร้อมพุ่นดิเพิ่นว่าเนาะ กะเพิ่นก็ได้พอสมควรอยู่เนาะค่ะได้พอสมควร เพิ่นบ่บอกดอกว่าได้เท่าใดแต่เพิ่นบอกว่าถือทั้งสามโตสองโตเพิ่นว่าจั่งซี้สามปองเลยว่าซั่น บนล่างแล้วก็ชุดสามโต มันสี่เพิ่นบอกอีกโตดอีกพุ่นน่ะ สี่เด้งเพิ่นว่า ป๊าดคือดีแท้แม่ขอบูชาอีกในเด้อเซียนน้อยว่าซั่น เอ้าบ่เป็นหยังค่ะเซียนน้อย จัดส่งให้ได้เนาะค่ะจัดส่งให้ได้แต่ว่าของก็ไม่มีเยอะหรอกแต่ว่าพ่อให้กันได้อยู่เนาะ สำหรับเกลือมงคลพุทธคุณก็คือหนึ่งล้างสิ่งอัปมงคลออกจากร่างกาย แล้วก็ ล้างคุณไสย ล้างวิญญาณร้ายที่แอบแฝงอยู่ในร่างเฮา ล้างความซวยเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นมุมอับมุมอันนี้เฮาสิเอาเกลือมงคลนี่ไปวางไว้เป็นจุดๆเนาะค่ะเพื่อที่จะดูดความสิ่งที่ไม่ดีออกไปสิ่งอัปมงคลออกจากบ้านเนาะค่ะ ค่ะหรือว่าจะเอาไปลงน้ำเม็ดหนึ่งสองเม็ดพอได้อาบก็ได้ เนาะสำหรับสระล้างเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือมงคลหรือเกลือธรรมดาดีคือกันหมดดิค่ะของหมู่นี่เป็นความเป็น อ่าของสิ่งหนึ่งที่ ชะล้างของที่ไม่ดีนะคะ ออกเนาะ สิบ่เน่าบ่เหม็น ความโบราณเนาะค่ะ บัดนี้ ตะกรุด เขาหลงนะคะตะกรุดเขาหลงนี่ จะมีเป็นเครือพร้อมแล้วก็เป็นตะกรุดเนาะค่ะเป็นตะกรุดแล้วก็เป็นปลัดขิก ผู้ใดสิไปค้าขายก็สมควรที่จะเอาเป็น ปลัดขิกและหรือเครือใหญ่ๆที่ไปวางไว้หน้าร้านนะคะไปวางไว้ที่หน้าร้านได้นะคะขายดีเรียกลูกค้านะคะ ขายดีเรียกลูกค้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็สิติดนะคะสิติดสิอยากมาอีกเพิ่นวางสั่นเด้สำหรับพุทธคุณ อ่าเขาหลงนะ ค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขของงวดวังหัน ของเสี่ยใหญ่หมื่นล้านเพิ่นให้วิ่งเนาะค่ะ เบิ่งดูตูนค่ะ นี่เสี่ยน้อยก็เคยเอาให้เบิ่งหลายเที่ยแล้วล่ะตั้งแต่มือตองวดพุ่นเนาะ วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวสิบล้านส่วนจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะแต่เด่นเจ็ดเม็ดเดียวค่ะ เจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างค่ะโอ้ยได้บ่น้อยตัวเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ เอาบัดนี้สำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้มาแล้วนะคะเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนี่มีทางช่องนี้ช่อง ในในชุดของ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคะเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนี่ ทางช่องอื่นนี่ไม่รับประกันว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ ค่ะเสี่ยใหญ่หมื่นล้านก็จะอยู่ประมาณนี้ล่ะช่อง กลุ่มนี้ล่ะเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเสี่ยน้อยพารวย เนาะ ใจบุญแน่ไปจั่งซั่นล่ะเนาะค่ะ บาทนี้เขาเฮาเห็นตัวเลขของงวดที่แล้วแล้วบาทนี้เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งนี่เพิ่นให้หยังมานะคะงวดนี้ให้มาแล้วเร็วทันใจนะคะ เอาบนมาสั่นค่ะ เอาบนไปก่อนเพิ่นวางสี่เด้ให้เอาบนไปก่อนตัวเดียว หาตัวจับหาตัวประกบด่วนนะคะบ่ฮู้ว่าสิอยู่หลักใดเด้อค่ะเพิ่นให้มาก็ได้อ่ะดูตัวเลขกันเลยจ้ะเตรียมสมุดปากกาเตรียมแคปเด้อค่ะ เตรียมสแคปหน้าจอนะคะ นี่ตัวใหญ่เมืองเกิงเลยบาทนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อที่ขาดบ่ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องน้ำแน่ค่ะอ่ะตัวเลขก็เห็นไปแล้วเนาะค่ะ เห็นแล้วเนาะโอเคบ่ค่ะ ชอบไหมเนาะชอบไหมงวดนี้ให้ติดตัวนี้ บนนะคะ บนก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายคนอยู่ คือบ่บอกแน่ว่าบนว่าลางว่าสั่นซึ่งงวดว่างหันเพิ่นบ่ได้ระบุเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ระบุว่าไปบนไปล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าเจ็ดเม็ดเดียวเท่านั้นงวดวังหันก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆ ที่บ่ได้ตอบไปเนาะเพิ่นว่าแอดบนหรือล่างเนาะว่าสั่นอันนี้เสียหน่อยก็บ่ได้ตอบเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาแบบนี้โลดตัวเดียวโคโลค่ะอ๋อบัดนี้ตัวเลขของงวดนี้ก็ได้มาแล้ว บนนะคะ งวดนี้ให้บนค่ะ บนเลย ผู้ใดมักวิ่งมักเมื่อยมักแลนกะล่องเบิงเนาะค่ะล่องเอาไปเบิงเพิ่นเว้าเรื่องเลขวิ่งเพิ่นนี่บ่หลุดเด้อค่ะ ไม่หลุดนะคะ แม่นมากๆก็ว่าได้เนาะค่ะ แล้วก็อีกประมาณมื้อสองมื้อก็จะมีเลขล่างให้นะคะ มีเลขล่างก็จะวิ่งตัวเดียวของสี่คือเก่าเนาะบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะจับคู่ให้พร้อมก็ได้นะคะก็รอติดตามชมคลิปก็แล้วกันเนาะค่ะรอติดตามคลิปต่อไปกับเสี่ยใหญ่หมื่นล้านวิ่งต่องวดนะคะ อันนี้ก็คือบนรอล่างนะคะรอล่างเด้อค่ะ บนเอาไปจับคู่กันซะก่อนหาคู่จับด่วนนะคะ หาคู่จับรถมักตัวใดชอบตัวใดเอามาจับใส่กับของเพิ่นได้เลยค่ะ เสี่ยใหญ่หมื่นล้านวิ่งอีกแล้วสิบล้านนะคะ งวดนี้ก็วิ่งสองตัวเดียวนี่สิบล้านอีกแล้วค่ะ บนนะคะเส้นน้อยก็ลืมเขียนตัววิ่งสิบล้านนะคะ ค่ะ เอา แคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ ถ้าแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเสี้ยหน่อยก็สิ ขอเอาตัวเลขเก็บไว้นะคะเรียกแล้วนะคะ อืมก็มาดูหน้าเซียนน้อยต่อนะคะ สำหรับ ผู้ใดยังต้องการครีมนะคะ ครีมหน้าขาวหน้าเด้งแบบเซียนน้อยพารวยนี่ ยังส่งอยู่เด้อค่ะ ยังขายอยู่ค่ะ สั่งมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เดี๋ยวเซียนน้อยสิลงให้นะคะ สั่งมาได้คือเก่าหั่นละอยากหน้าขาวหน้าเด้งหน้าเด็กหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ จังเซียนหน่อยก็สิหกสิบปีแล้วเด้อค่ะ ค่ะก็ยังใส่อยู่เนาะ หน้าก็ดีอยู่ พอได้อยู่เสี้ยนหน่อยก็บ่แม่นว่าสิอยู่แต่ในโฮมเด้อค่ะ ตากแดดคือกันไปหาถ่ายคลิป ตากแดดมืดมือคือกันบ่ว่าสิเป็นแดดบ่ว่าสิเป็นฝน บ่มีหยุดมีหย่อนไปคือเก่าเนาะค่ะ อยู่ไกลอยู่ใกล้เนาะขอแต่ว่ามีแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี สู่บ่ถอยคือกัน ค่ะคันทางเทื่อมันผิดมันจังใดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเสี้ยนน้อยก็เป็นผู้เป็นสื่อกลางเอามาฝาก เอฟ ซี สื่อตามหา แนวทางที่มันแม่นๆนั่นแหละมาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้เสี้ยนน้อยก็สิขอตัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ